ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จ้ำ แล้วก็ใส่นิ้วแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ว่าสะใภ้อินเดีย in USA ค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้แม่ว่าสิพามาเฮ็ดอาลูกูบีนะคะอาลูก็คือมันฝรั่งเนาะค่ะ แล้วก็กูบีก็คือดอก cauliflower หรือว่าดอกกะหล่ำดอกบานเฮานะคะ มีหยังแหน่มาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะแม่ว่าก็ใส่กะหล่ำดอก ประมาณ3/4หัวเนาะค่ะ แล้วก็ บอกมันฝรั่งนี่ก็ประมาณ3หัวกลางๆเนาะค่ะ เม็ดยี่หร่าเนาะค่ะ ก็ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะค่ะ แล้วก็กะรัมมาซาลา1ช้อนชาแล้วก็เม็ดผักชีผงเนาะค่ะก็1ช้อนชา แล้วก็ ผงขมิ้นนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็แม่ว่าก็ใส่หอมแดงแขกนะคะ ประมาณหัวหนึ่งใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ แล้วก็มีขิงนำนะคะ ประมาณแบบ ครึ่งนิ้ว ประมาณความหนาหั่นประมาณครึ่งนิ้วเนาะค่ะ แล้วก็ บะเขือเทศหน่วยหนึ่งเลยนะคะ หน่วยขนาดใหญ่เนาะค่ะ ถ้าบ่แล้วก็น้ำมันนะคะ แม่ว่าก็สิใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ มาเบิ่งกันค่ะ นี่นะคะ แม่ว่าก็สิ เฮ็ดด้วยหม้อ instant pot เนาะค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดง่ายเฮ็ดเร็วค่ะ คุณคะ ย่นระยะเวลาเฮาได้หลายเติบเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ1ช้อนชา <laughs> กะเอา <laughs> นี่นะคะแม่ว่าเปิดแล้วใส่เมล็ดยีราลงไป แม่ว่าเปิดโหมดซอเทเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้มันร้อนอีกก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวทาให้มันร้อนก่อน นี่นะคะ มันก็เริ่มจะแบบ มีความร้อนแล้ว เดี๋ยวใส่หอมแดงลงไปนะคะ
No, actually, so they just all. This is a protected.
เราจะปิดฝาให้มันสุกก่อนแป๊บหนึ่ง
Probably a little bit more than the Premier brand.
นี่นะคะ ก็เริ่มแบบ เกือบจะสุกแน่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ว่าสิใส่ ขิงลงไป เป็นขิงสับเนาะค่ะ ถ้าแบบไผมีขิงบดก็ใส่ลงไปได้คือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ว่าสิปิดฝาให้มัน สุกก่อนอีกแป๊บหนึ่ง แล้วนะคะ นี่นะคะสุกแล้ว แม่ว่าก็จะใส่บะเขือเทศลงไปนะคะ แม่ว่าก็สิใส่ไอ้ พวกไอ้มาซาลาลงไปเลยนะคะ แม่ว่าก็สิปิดไว้จักแป๊บหนึ่ง คือเก่า เดี๋ยวมันเดือดแล้วเนาะมาเบิ่ง นี่นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าหอมอีหลีนะคะ จะใส่นี่นะคะ มันฝรั่งลงไป โอ้ย เอิ้นผิดเอิ้นถูก นี่นะคะก็คนให้มัน ทั่วถึงเนาะค่ะ แล้วแม่ว่าก็สิใส่ ดอกกะหล่ำดอกลงไปนะคะ จ้าลูก เดี๋ยวมามิฟิกซ์ให้แป๊บหนึ่ง มันก็คนลงไปคือกันนะคะให้มันเข้ากัน พอ เดี๋ยวใส่ลงไปอีก นี่เนาะค่ะแล้วเดี๋ยวแม่ว่าสิปิดฝา แล้วก็ปิด ก็ใส่ตัวนี้นะคะปิดไว้เป็นความดันแล้วก็เปลี่ยนโหมดเนาะค่ะ แล้วก็สิเปลี่ยนเป็นโหมด pressure cook เนาะค่ะแม่ว่าจะเฮ็ดอยู่ประมาณ5นาทีแล้วค่ะ นี่นะคะเฮาก็ทาไป5นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ว่าสิปล่อย สิลดความดันมันจากตรงนี้เนาะค่ะ นี่นะคะก็สิแบบเสียงดังเติบนะคะ แล้วเราก็มาเปิดเบิ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็สิมี <laughs> มันสิเป็นแบบมีน้ำแน่ <laughs> เพราะว่าน้ำมันออกมาจากไอ้ผักเนาะค่ะ นี่นะคะ แม่ว่าก็สิโรยด้วยผักชีหั่นเนาะค่ะ ด้วยผักชีหั่น ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ กะกินกับโรตีนะคะ <laughs> อันนี้แม่ว่าก็เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากให้แม่ว่าสอนเฮ็ดโรตีง่ายๆเนาะค่ะ กะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เนาะค่ะ ว่า <laughs> อยากเฮ็ดโรตีนะคะ นี่นะคะ เวลาแม่ว่ากินนะคะ แม่ว่าก็สิเฮ็ดบีออกเป็นสามเหลี่ยมจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็จ้ำ แล้วก็ใส่นิ้วแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อาลูกูบีเนี่ยค่ะ มันก็สิออกรสชาติแบบเข้มๆแน่เนาะค่ะ ก็กินกับไอ้โรตีนี่ก็เข้ากันดีเนาะค่ะ อ่ะอีกคำหนึ่ง นี่ค่ะ แซ่บ นี่นะคะ ก็เป็นอาหารอินเดียง่ายๆนะคะ ที่แม่ว่าเฮ็ดให้สามีกินประจำนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบิ่งผู้นั้นค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไปจัดการคนนั้นก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย